สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่ป้านในใหม่นะฮะเซิร์ฟหกสองหกอย่างเช่นเคยนะครับก็อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องครับอีกช่องนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องเช่นกันนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดหัวกันก่อนเลยแล้วกันนะ ก็มาเริ่มกันที่ขนส่งกันก่อน เลยนะครับผมอืม อ่า อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะ อ่ะโอเค ก็แล้วถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปข้ามเซิร์ฟกันเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาอีกแค่นิดเดียวไม่เยอะมากนะครับ มาจัดไปเลยครับผม เป็นตัวนิดหนึ่ง อ่ะไปนะครับ ก็สู้ไปนะครับของเขิงมันดีนะฮะตรงนี้ นี่สุดยอดครับ โป้งเข้าไปหนึ่งดอกเรียบร้อย <laughs> อ่ะต่อเลยนะครับผม ต่อเนื่องครับเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะเบื่อซะก่อนนะฮะ บาคุกาเมส นานๆจะเห็นคนมาเล่นนะครับตรงนี้ สุดยอดครับ โปเกมอนธาตุไฟมังกร ตับ อือหืออันติโหดๆนะฮะ อ่ะจัดไปต่อเลยนะครับ นี่ไป โอเคมีมิวทูเกราะนะฮะระนาบซ้ายขวาเลยนะฮะ จัดให้หน่อยนึงนะฮะ มา เอือ นี่ครับลอยๆบอกแค่นี้ เอออุ้มโอ้โห เรียบร้อยอีกหนึ่งดอก จากนั้นไปเลย จัดสร้างทีมเองก็ได้นะครับ อ่ะไปเลยนะครับผม มีอ่าอะไรวะนาริสมิลานโอ้เปลี่ยนเป็น นกวายร่าง master แล้วนะครับผม นกวายร่าง master นะ หนูนกวายได้ตีก่อนนะเนี่ย นกวายตี เร็วมาก speed เข้าไวนะ โอ้สุดยอด ต้มเรียบร้อยครับ ยังแรงและโหดเหมือนเดิมเรียบร้อยครับผม อ่าถัดไปเลยนะครับผมตรงนี้ อารามโฮครับอันนี้ต้องเป็นยูโนวาเหมือนเดิมแหละนะครับ ยูโนวานี่สุดๆละนะครับ มา ก็เล่นให้ดูแค่บางด่านนะจริงๆก็เล่นเกือบหมดอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาทีมข้ามเซิร์ฟมาให้ดูเนี่ยก็จะหมดเวลา ปาไปก็สิบเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะ อุ้ย ลิมิลาดเซิร์ฟนี้ครับ เซิร์ฟหนึ่งผมก็เล่นในลิมิลาดนะครับ แรงอยู่ ของจริงครับบอกแค่นี้เรียบร้อยครับ อ่ะ สวยๆงามๆครับจัดไปอีกสักด่านหนึ่งไหม สักด่านหนึ่งไหม สักด่านสองด่าน มาต่อเนื่องครับ ลิมิลาดก็ตามเรามาวะ หรือยังไงหรือยังไงอ่ะมา ตามมาเลยจอร์ดเดี๋ยว ลุยกันครับ เขาเร็วมากเลยอ่ะเขาได้ตีก่อนตลอดเลย ของเราแม่งไม่เร็ว เราว่าเราก็ up speed เยอะนะเจอเร็วกว่านะครับ อ่ะไปเดี๋ยวค่อยไปหาวิธี up กันใหม่นะครับ ยังพอมีช่อง หืม นี่ไงโอ้โหเขาแรงกว่าเราเยอะนะฮะ ulti เขาแรงมาก ดูดิ ulti เขาสามารถที่จะจัดเทพได้เลยอ่ะ อืมอันนี้แค่ท่าธรรมดาเนี่ย ulti เขาแรงจริงอะ สุดยอดนะครับผม อ่ะอีกสักด่านหนึ่งครับ ตามไปกัน <laughs> โอ้ใครตามใครไม่รู้อะ แต่ว่าเราเปิดด่านไม่ใช่เหรอวะ แต่เขาก็เก่งเนี่ยเราสบายปล่อยเขาตีไปเลย ทริปนี้ครับนั่งเฉยๆพอ แต่ตีเป้าหมายเดียวมันใช้เวลาไงจะเสียเวลานิดนึง โอ้โห อืมคาบิ คาบิกอนเรียบร้อยนะครับ อือเหือ ยังไงล่ะเพื่อน เฮ้ยไม่นะ โอเค ร้อยครับก็เป็นไงบ้างครับก็ผม คลิปเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ลง โปเกมอนยูไนท์ไปแล้วคอสนิม ไปหนึ่งเกม จัด เอ็ม วี พี ไปหนึ่งเลยนะครับผมไม่ได้เล่นนานนะ เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะ โอเคครับผมก็มาอยู่กันในที่ฉาก อะไรวะลืมพันธไมตรีพันธไมตรีแชมป์นะ โอเคเรามาพันธไมตรีแชมป์กันบ้างครับ เก็บตรงเก็บแต้มกันบ้างผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ผมขี้เกียจมานั่งจับคู่นะครับบางทีแบบว่าเราจับแล้วเราหงุดหงิดเราเจอระดับ master มันสู้ไม่ได้ฮะ มันทำให้เราแบบเสียเวลามาก พักหลังนี้ไม่ค่อยได้ทำลงว่าจับคู่เจอแต่มาสเตอร์แล้วมันแพ้อย่างเดียว ไม่รู้จะเอามาให้ดูทำไม <laughs> แต่ว่าวันวันนี้เจอไหมเจอครับปกติ แต่มันก็ยังมีธรรมดาแซมมาบ้าง โอเค แต้มอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ อ่า โอเค พอได้อยู่ แต้มไม่เยอะนะ ยังไม่ถึง ห้าร้อย เลยนะฮะ ยังไม่การันตีนะครับ การเข้ารอบถัดไป ที่เราจะได้เพชร ห้าหรือหกร้อย อ่ะ โอเคครับ ให้ผมบ้างเหอะ แต้มนะฮะ ไม่ได้มานานละ อย่าง หกสองหก ผมก็จะทำคลิปลงวันเป็นวันนะครับ ไม่ได้ทำทุกวันละนะฮะ อ่า เพราะว่ามันมี เจ็ดสามหนึ่ง เข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะ โอเคต่อครับ ตรงนี้ ผมก็จัดเป็นทีมผสมไปนะครับ ไม่ได้แบบว่าฟิกทีมหรอกนะฮะ ยังรุนแรงเหมือนเดิมนะ โอ้โห เรียบร้อย จัดไปอีกหนึ่งเกมครับ อ่ามา ทีมนี้ สามบินครับมา บินไหวก็จัดไป อีเจ้าดาวโอไม่ใช่บินปะ เป็นไฟมืดมั้ง เอามารวมๆมันไปก่อนครับ แพ็ครวม โอเค เออ ก็ก่อนหน้านี้ก็โดนตบโดนสอยมานะครับ ไม่เป็นไร ก็มีแซมแซมแพ้มาบ้าง แต่มันก็ยิงยังมีแบบว่าชนะไง ไม่ใช่แบบว่าหูแพ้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 รวดๆไม่ไหวนะ คือถ้าเกิดว่าผมแพ้สามเกมติดผมก็จะหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ไปเล่นอย่างอื่นก่อน เพราะว่าถ้าจับคู่ต่อไปก็เจอตัวเดิมๆอ่ะ เพราะว่าช่วงนั้นมันออนแค่นั้นนะครับผม อันนี้ยังจับคู่แล้วยังเจอสลับกันถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ก็มีแพ้ไปเกมสองเกมเมื่อกี้ ไป ลูเกีย เมื่อวานก็จับลูเกียกันไม่ได้ครับ มีบัตรแต่จับไม่ได้ ไม่ใช่จับไม่ได้เลย ไม่มา <laughs> อ่ะ อีกสักตาหนึ่ง อืม โอเค จับคู่แบบนี้นะฮะ ก็ใจชื้นนิดนึงนะครับผม จะได้แบบว่าสู้ได้ง่ายๆหน่อยนะ เพราะว่า โอ้ แต่ละตัวเจอแบบโหดเกินนะครับ ตัวเดิมด้วยประเด็นอะ <laughs> จริงๆถ้านะครับ สปีดน้อยกว่าเราเนี่ย มันก็สู้ง่ายแหละนะครับ กรอบรูปเป็นโซกาเลโอสวยดีนะ ไอ้กรอบรูปนี้เราไปแลกของได้ไม่ใช่เหรอ ผมเอาไปแลกหมดแหละผมไม่เอามาใส่อะใส่ไปแค่หัวคริสต์มาสแค่เดียว ไอ้กรอบรูปในนี้มันแลกบัตรแม็กได้ร้อยใบผมไม่เอานะ ผมเอาไปใส่ดีกว่า กรอบรูปไหนมันแลกหนังสือได้ก็ไปแลกหนังสือนะอืม มีน้องๆถามมานะครับว่าพี่มีวิธีแลกหนังสือสายฟรีไหมนะฮะผมก็บอกเลยว่า อ่าวิธีหลักๆนะครับ ที่ได้จากเกมนี้ก็คือป้ายการต่อสู้เนาะแล้วก็ไปกดป้ายการต่อสู้ให้ได้เลเวลร้อยนะจะได้มาสองร้อยสี่สิบชิ้นนะฮะ ส่วนวิธีอื่นๆนะครับถามว่ามีอะไรอีกนะ ก็มีจากกิจกรรมนะฮะ มีจาก ไอ้นั่นไง กิจกรรมปฏิหารวันอังคารมันจะมีให้แลก ที่เป็นกรอบรูปนะ เอางี้เดี๋ยวทำคลิปให้ละกันนะครับผม จริงๆอธิบายด้วยคำพูดก็น่าเข้าใจละแต่ว่าอ่ะโอเคทำคลิปง่ายกว่าเดี๋ยวจะทำคลิปลงให้ละกันนะ โอเคครับ โดนครับ จัดไปอย่าให้เสีย เฮือ นี่เรานี่เรา ฮ่าฮ่าโดนไปดิ โอเคครับอีกตาเดียวเท่านั้นนะหมดละนะครับ วันนี้รู้สึกว่า จะชนะบ่อยอยู่นะอืม ใจชื้นใจฟูขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะชนะบ้างนะครับ นึกว่าแบบจะแพ้ตลอดเวลา มา นี่ ทีมข้ามเซิร์ฟกับต่อสู้ก็ปาไปแล้ว ครึ่งคลิปแล้วเนี่ย <laughs> คือมันสู้ได้ยาวๆไงนะครับ มันไม่ได้สู้แป๊บเดียวนะสู้ยาวอยู่นะ เออดี เผาไอ้วอดวาย สาม master อะคิดดูกัน ไอดีนี้ก็มี master ห้าตัวแล้วนะห้าหกตัวแล้วมั้ง ก็ถือว่ามาไกลละนะครับไม่คิดว่าจะได้ master หลายตัวขนาดนี้ จริงๆมันก็ทำได้อีกนะมันยังมีฮีทรานที่ไม่ได้ทำอีก มาชาโดอีกนะ มาชาโดไม่ได้ปั้นเลยนะ ทีมผีแล้วเนี่ยไม่เกิดเลย โอเคครับ จัดให้พี่ก็หน่อยนึงก็ถือว่าพลังเขาเยอะมากนะ เราอาจจะแพ้ได้นะทีมนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะเอาละครับ อ่ะให้ดูอาจจะแพ้นะเนี่ยสู้มาแน่เลย โอ้โห ค่อนข้างใกล้เคียงนะ ต้องดูว่ายูโนวาจะเอาอยู่ไหมโอเค โอ้โหเอาเว้ย โอ้โห ขนาดแทงนะเนี่ยครับโดนทีแบบว่า แทบหมดอะครึ่งหลอดเลย แต่ว่าอันติของเจ้าใต้ดินมันเก่งจริงนะตายแล้วครับ เหลือแค่นี้เองโหตายละแพ้แน่ๆเลยดูท่าแล้วอาจจะไม่ชนะนะ โอ้ปิดเกมด้วยไม่ค่อยสวยเลย อ้าว อ้าวอ้าวยังไงสองต่อสองครับ ปิดเกมสวยไหมวันนี้นะครับ อันนี้มันตาสุดท้ายนะเพราะว่าสิทธิ์ในการเล่นมันจบแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โหโคตรแรงเลยอะนะครับ นั่นข่วนทีแบบว่าหายเลย คือต้องอาศัยอันติโอ้โหเรียบร้อยหมดแล้วติดเผาไหม้อีกอะประเด็นโอ้ตายครับทนพิษบาดแผลไม่ไหว โอ้โหจบแล้วนะครับไม่น่าชนะ เรียบร้อยเฮือ อ่ะโอเคปิดเกมนะครับจบละก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็มีชนะบ้างแพ้บ้างสลับกันไปนะ ตอนนี้คะแนนก็ ไม่หกร้อย อ่ะโอเคครับก็หลังจากที่เราเล่นทุกๆทุกอย่างมาแล้วครับก็มา ดันพลังกันต่อนะครับเดี๋ยวเก็บแต้มภารกิจสนุกแหละแป๊บเดียวนะไม่นานหรอก ไวอยู่นะฮะ แป๊บเดียวก็ครบละ ร้อยห้าสิบเองวันหนึ่งง่ายๆ อันนี้แค่กดรับมาเนี่ยกดแม่บ้านไปทีหนึ่งนะฮะ กดแม่บ้านเสร็จนี่ก็ น่าจะได้เกือบหมดแล้วมั้ง <laughs> อ่ะกดไปนะครับผม อ้าวเอออีกเวรกรรม มา error อะไรตอนนี้นะท่าน อ่ะมากดหน่อยนึง เออ เต็มละเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องกดออกแล้วเข้าใหม่ใช่ไหม อ่าโอเคนะครับ มาดูครับ ก็ได้อย่างนี้ทุกยิมแหละนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อะไรเล่นได้เล่นไปเลยนะ จะได้เคลียร์ไปนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็น อ่ารังนักล่านะครับผม อ่ะโอเค มันง่ายไงนะครับมันเอาแท่งผลึก แบบตาต่อสู้เฉย อ่ะกดป้ายแท่งผลึกมาแล้วนะฮะ อ่ะลุยกันต่อนะครับผม มาเลย มา สู้ไป สู้ให้เด็กมันดูมา สู้ไปนะฮะ มาครับ จัดกันไปเลย ไหนมันสู้ได้แล้วสบายๆนะครับไม่ได้ยากอะไร เข้าไฟฟ้ามาผสมกับ แฟรี่ได้อย่างไร อ่ะมาครับ จัดมา โอเคทีมผสมล้วนๆเลยนะครับ อ่าก็มาลองเล่นกันดูนะครับตรงนี้ เหรียญแฟดผมเนี่ยก็ใกล้จะสี่ร้อยแล้วมั้งเซิร์ฟนี้ ใช่วะผมจำผิดปะวะ คือผมมาสะสมจะเอาไว้ทำ อ่าทีทรานนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็ได้มา สิบเหรียญนะฮะสิบเหรียญก็โอเคอยู่นะ อ่ะลงไปนะครับสิบรอบต่อวันเท่านั้นเองนะฮะแป๊บเดียวนะครับกดข้ามได้ด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้นานอะไร อ่ะลงต่อนะครับอันไหนลงได้ลงนะครับออโต้ได้สบายหน่อย อันไหนลงได้ลง อันไหนเล่นได้เล่นเลยนะครับไม่ต้องรอนะ สู้สบายอยู่นะ ดีมันวน เอ ไอ พลังไม่ค่อยเก่งมาให้อยู่ เจอแบบพลังเก่งๆนี่คือจอดระดับแรกเลยพวกยี่สิบห้า สามสิบล้านอ่ะ นี่ครับมันนับรวมคือมันนับรวมสามทีมนะเก้าตัวนะ โอเคครับ รับคะแนนก่อนนะ นี่ไงเจ็ดร้อย น้อยนะผมไม่ค่อยได้เล่นหมดนี้ อ่ะเข้าไปในฟาร์มดีกว่าเรา เดี๋ยวเหลืออะไรวะ เหลือนิดเดียวเองนะเออ อ่ามานะครับผม จัดกันหน่อยนึง โอเค ปลูกไปเถอะปลูกอะไรก็ปลูกไปนะฮะ ผมก็ปลูกแค่วันละเม็ดอะขี้เกียจปลูกเยอะ อ่ะโอเคครับ ก็อย่าดันพลังกันไหมตอนนี้ ก็หลังจากที่เราทำ quest ทำอะไรอู้ได้สิบเท่าด้วยครับ อุ้ยมานำโชคได้มาสิบเท่าครับเจ๋งเลย ได้มีธงมีทองไปอัพพลังกัน อ่ะก็อย่าลืมนะครับที่เราจะ ไปเคลียร์อะไรใน Union นะฮะ Union ก็ให้ทรัพย์สินทรัพยากรเราเยอะเหมือนกันนะ อ่ะโอเค แต่พวกนี้แม่งมีค่าหมดเลยอะซื้อของซื้อของอะไรได้นะครับ อ่ะอัพได้ไหม อัพไม่ได้อ่ะค่อยว่ากันนะครับ เคลียร์ quest ตกปลาก่อนนะฮะมันให้เราตกปลาทุกวันนะฮะ เนี่ยเราก็ซื้อของด้วย อ่ะโอเค ทำภารกิจตกปลาในประมาณนี้ครับมันเป็น achievement ได้ อี เอ็กซ์ พี ไง เป็น quest รายวันที่เราต้องทำแล้ว เดี๋ยวบ้านเลี้ยงก่อน บ้านเลี้ยงก็มีของให้เยอะเลย แปดเก้าร้อยได้เหรียญมาแล้วนะฮะ อ่ะสนาม โอเค โอ้ได้อยู่นะ หลักร้อยก็ยังดี อ่าโอเคครับ จริงๆเนี่ยเจ็ดแปดชั่วโมงเสร็จก็ วันหนึ่งมันเจ็ดสามยี่เจ็ดสี่ยี่แปด สี่รอบอะนะครับ มากดได้ แต่ใครจะมานั่งเฝ้าใช่ไหม ผมก็กดรับแค่วันละรอบแหละเสียเวลา คือวิถีคนเล่นแบบวิถีแบบ เวลาน้อยอะ ใครจะมานั่งเฝ้าทุกๆแปดชั่วโมงมากดรับใส่ใหม่กดรับใส่ใหม่ ไม่ใช่ไง มันน่าจะออโต้ไปเลยนะ พูดถึงนะ ไม่น่ามานั่งนับแบบแปดชั่วโมงเลย มันทำให้เราต้องมานั่งเฝ้าไง อ่ะดันพลังกันครับ ผมก็ดันได้นิดเดียวแหละไม่เยอะ เพราะว่าของมีนิดเดียว แน่นอนครับวันนี้นะฮะสิบเอ็ดล้านแน่ๆนะครับ เพราะผมคิดว่าผมคำนวณแล้วแหละว่าจากของที่เรามี มันก็จากการอัพคิดว่าน่าจะสิบเอ็ดล้านเลยด้วยนะครับ เลยด้วย เพราะว่า อี พี แล้วมันแค่จิ๊ดเดียวจะสิบเอ็ดล้านใช่ไหม อ่าก็เดินทางมาไกลเหมือนกันนะครับ สายฟรี วี พี ศูนย์นะครับสิบเอ็ดล้านนะครับผม ก็ไม่คิดว่าจะทำได้อยู่ ผมก็พูดหยอกๆกับน้องๆไปตอน ทำแรกๆนะ บางคนก็บอกว่า มีน้องคนหนึ่งบอกว่าสายฟรีสู้สายเติมไม่ได้ มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วคุณจะไปเทียบกันทำไม นะ สายเติมเขาก็เติมดินะฮะเขาอยากได้อะไรเขาก็เติมถูกไหมเขาอยากได้เพชรเขาก็เติม อยากได้หนังสือเขาก็เติมถูกไหม มันก็เรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ที่มันจะเก่งกว่า ใช่ไหมครับ แต่ว่าบางคนเติมไม่เก่งก็มีเอาดิเออ ก็มีอะครับ ผมก็เจอมาแล้วนะฮะ มันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะฮะ อย่าไปวัดกันนะอย่าไปวัดค่ากันนะครับ มันไม่สนุกนะเกมถ้าไปวัดค่ากันอย่างนั้น เราอย่าไปเล่นเพราะว่าต้องเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟอะไรเงี้ย มันไม่จำเป็นนะฮะ ผมมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับ อ่ะอัพไปนะครับ ผมถามได้ที่หนึ่งของเซิร์ฟได้อะไร เออ เกมนี้ได้อะไร ไม่ได้อะไรนะ เสียเงินถูกปะ แต่ว่ามันก็เป็นความสุขแต่ละคนนะนะ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ถ้าใครอยากเติบโตไว บางคนเออ อาจจะมีเวลาเล่นน้อยเนาะ อาจจะอยาก เติบโตไวหน่อยรีบ ก็ได้ครับ มันก็เป็นแน่นอนครับ เติมเงินนะครับ ก็คือทางลัดแหละ ในการเติบโตของ ไอ ดี ถูกปะล่ะ มันทำให้เราเติบโตไวครับ ผมไม่ไม่รีบไง ผมบอกตั้งแต่ ต้นคลิปแล้ว ตั้งแต่ทำ อี พี นี้แล้ว ก็จะเล่น เป็นสายฟรีไปเรื่อยนะครับ เรามีเวลาเล่นไง เรามีเวลาเล่นวันละนิดวันละหน่อย เราก็เล่นสะสมมาเป็นปีใช่ไหม แต่เราก็มีเวลาเล่นแค่วันละยี่สิบสามสิบนาทีใช่ปะล่ะ ผมก็สะสมมาเรื่อยๆ แล้วมันก็ผ่านจุดจุดที่เราพูดถึงกันมาละ ถ้าคนที่เล่นแล้วไม่ไปซีเรียสเรื่องลำดงลำดับ วี พี อะไรก็เนี่ยเล่นอย่างผมก็ได้เรื่อยๆนะ ชิวๆ อ่ะโอเคครับ อัพแม่งเหอะครับ กดไปเลย แต้มเป็นพันเลย ผมก็อัพลุ่มมั่วๆไป ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้ว มันอัพได้จุดที่เราต้องการแล้ว พลังมันจะไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ มันจะไม่โชว์พลังเด้งขึ้นมา แต่จริงๆคือมันมีความเก่งขึ้นมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะ โอเค เหลือสุดท้ายแล้วครับ เหลือเทคโนโลยีกิลเป็นเลือดอย่างเดียวละ โอเค สิบเอ็ดล้านสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ อย่างที่เราคุยกันไว้นะครับผม อ่ะ ลำดับถัดไปครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะฮะ อ่ะ ก็นะครับ นอกจาก สิบเอ็ด ล้านแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาวิวัฒนาการร่างนะครับ master นะครับ ของเจ้า rayquaza กัน นี่ บวก ยี่สิบห้า แล้วนะ ก็ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปหมุนวงล้อแล้วก็ได้มานะครับ ก็ถือว่า complete แล้วสำหรับปีนี้ได้ครบทุกอย่างแล้วนะครับ อ่ะ ก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ยังไม่ครบก็คือเปลี่ยนร่างนั่นเองนะครับ ก็เป็น master ตัวถัดไปนะครับ อ่ะ เรามาทำ master อีกหนึ่งตัวเพิ่มกัน เดือน เดือนสอง เดือนสองเดือนที่ผ่านมาผมได้ master มาสามสี่ตัวนะ อ่ะ โอเคนะครับ จัดไปครับ rayquaza Master นะครับ อ่ะ เราไปที่หน้าต่างทำ master กันนะครับ นี่เลย นี่โหสุดยอดเลยนะฮะ จัดไปนะครับผม เงื่อนไขก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะฮะ ผมอวยมันเสมอนะครับ มันเก่งมาก ผมบอกก่อนเลยว่า rayquaza Master เก่งมาก เดี๋ยวผมทำคลิปนะครับ รีวิวให้อีกทีหนึ่งอ่ะ เปลี่ยนร่างกันเลยนะครับ จัดไป master ตัวใหม่ของเรานะฮะ นี่สุดยอดครับ rayquaza Master นะครับผม สุดยอดเลยนะฮะ โคตรเก่งเลยครับ skill Z โคตรแรงนะฮะ ตีกลุ่มล้วนๆนะฮะ ทำลาย skill ได้ด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะ ก็ได้มาละ ได้มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่กิจกรรมเกือบหมดอ่ะนะฮะ สายฟรีอ่ะ มันมีวิธีนี้แหละก็คือเล่นกิจกรรมนี่เอง วงล้อนะ นี่ครับ สุดยอด แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เล่นกิจกรรมตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าอยากจะได้มันต้องไปหมุนวงล้อเติมเงินนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเสียตังค์อีกแล้วนะฮะ เราจะไม่เสียตังค์ครับ ผมบอกมาเลยนะครับ master นะครับ ตอนนี้เรามี master อยู่ที่หก หกตัวนะ ในดีนะครับ มีลิซาดอนอีก ที่เราเห็นหน้าตานี้คือสี่ตัวใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่คือ skill มัน ก็มีลิซาดอนกับลาติออสอีกสองตัว ก็จะมีฮีทรานรออีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่เจ็ด เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่น แต่มีสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้ว ผมแลกไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราอัพ skill กันต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็เช็คดู เดี๋ยวผมมารีวิวให้กันว่า skill Z อ่ะมันต่างกันอะไรกับ skill ธรรมดาบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ในคลิปที่แนะนำกิจกรรม เอ้ย แนะนำ rayquaza กันอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูนี่แหละ เร็วๆนี้เลย ต่อจากตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่ามารีวิวในปั้นไอดีใหม่คือก็จะ สี่สิบห้าสิบ นาทีก็ยังไม่จบ อ่าโอเคนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ พลังนี่สองล้านห้าอัพไม่เสร็จเลยนะ ยังอัพไม่สุด ยังไม่ได้ยัดใบมงใบแม็กเลยเลยนะ ตรงนี้นะครับผม อ่าโอเคครับผมก็ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไป อ่าจัดทีม จี วี จี กันนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับ จี วี จี ก็เปิดให้เราจัดทีมแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกเกาะเลยครับ เราจะไปตีเกาะไหนนะฮะ ก็เกาะที่เราอยากได้ของมากที่สุดเนี่ยให้เราจัดทีมที่เก่งที่สุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็เคลียร์แป๊บหนึ่ง เวลาเราใส่เนี่ยเราก็เลือกแล้วกันตัวละครที่เราต้องการนะครับ เกาะที่ผมอยากจะไปตีเนี่ยนะครับของเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเกาะที่ให้เหรียญเซอร์เนอาร์ตนะ มันจะเป็นเกาะที่ยากหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะจัด สิบเอ็ด ล้านผมอะไปอยู่ เกาะเซอร์เนอาร์ตนะครับ ส่วนอีกสองเกาะที่มันได้ไอเหรียญสัตว์ขี่ที่เป็นวานอะ คือผมก็ตัวรองเล่นนั่นแหละ คือผมได้แล้วไง มันก็แค่ไปเอาผู้เศษชิปพวกอะไรเฉย นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เราก็เลือกเกาะไป อ่ะโอเคนะครับ ก็เจอกันที่วันที่ สิบห้า นะ ก็เล่น จี วี จี นะครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ